สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการอัปเดต Windows สิบเอ็ด นะครับผม ขั้นตอนแรกเข้า Chrome นะครับ จากนั้นทำการพิมพ์หาการดาวน์โหลด Windows สิบเอ็ด นะครับ
พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ชึบชึบโอ้ยกูพิมพ์ผิด หลังจากเข้าเบราว์เซอร์แล้วนะครับ ให้ทำการดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะขึ้นตัวดาวน์โหลดตัว Windows สิบเอ็ด รอดาวน์โหลดสักครู่ หลังจากได้ไฟล์ Windows สิบเอ็ด แล้วให้ทำการกดเข้าไฟล์ Windows สิบเอ็ด ครับ หน้านี้จะเป็นการดาวน์โหลด Windows สิบเอ็ด และติดตั้งครับ ให้กดด้านล่างสุด เลื่อนด้านล่างสุดครับ
แล้วกด Next
โอ้โหหลังจากนั้นเลือกภาษาครับ
ให้เราเลือกภาษาไทยนะครับ แล้วก็เลือก ยู เอส บี นะครับผม
หลังจากเลือก ยู เอส บี แล้วให้มีขนาดไฟล์ขั้นต่ำ แปด จิก หรือมากกว่านั้นได้ครับ ให้ทำการรอดาวน์โหลด Windows สิบเอ็ด สักครู่นะครับ
ในระหว่างนี้จะเป็นการดาวน์โหลดที่เราต้องรอค่อนข้างนานนะครับผม
อาจจะใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้ทำการติดตั้ง อันนี้ก็ต้องรอ สองถึงสาม ชั่วโมงเช่นกันครับ รอนานเนาะ อ่า
หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้ทำการปิดเครื่องและดึงแฟลชไดรฟ์หลังจากนั้นกด เอฟ สิบสอง รัวๆนะครับ เราจะเข้าสู่หน้า BIOS
หลังจากเข้าสู่หน้า BIOS แล้ว เราจะทำการเข้าตัว Boot นะครับ เลือก Boot ดิ อ่า เลือก Boot เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะทำการเลือก ยู เอส บี ขึ้นด้านบน กด ยู เอส บี นะครับ แล้วก็กด เอฟ สิบสอง ครับ เพื่อทำการ Setting หลังจากนั้นจะเข้าสู่หน้านี้นะครับ
ในหน้านี้ให้เราเลือกภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับผม
อัน อ่า แล้วก็กด next ปึ๊บ หลังจากเข้าสู่หน้านี้แล้ว ให้ทำการกดตัว Windows สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็กดตัวด้านล่างตามในคลิปครับ แล้วก็กด skip นะครับ หลังจากเข้าสู่หน้านี้แล้ว ให้ทำการกรอกคีย์ แต่ในกรณีนี้เราจะไม่มีคีย์นะครับ ซึ่งเราจะลงตัว Windows สิบเอ็ด ที่จะไม่มีคีย์ เพราะฉะนั้นเราจะกดตัวเป็นของ
I have not a key นะครับผม
อ่า
หลังจากกดแล้วให้เรากด next ได้เลยครับผม
ปึ๊บ อันนี้ให้เลือก Windows สิบเอ็ด Home นะครับ สิบเอ็ด Home ดี อ่า เลือก Windows สิบเอ็ด Home แล้วก็กด Next ให้เลื่อนลงล่างสุด แล้วก็กดอนุญาตนะครับ
หน้านี้จะเป็นหน้าที่กักเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับผม เราจะทำการลบข้อมูลที่เรานั้นไม่ได้ใช้แล้วลบออกนะครับ
ซึ่งในกรณีนี้เป็นการล้างข้อมูลทั้งหมด เราจะกด delete ทั้งหมดเลยครับ อ่า หลังจาก delete เสร็จแล้วจะมี สาม ไฟล์นี้นะครับ อันนี้เป็นขนาดไฟล์นะครับ แล้วก็ชื่อไฟล์ และอะไรต่างๆนะครับ หลังจากนั้น ถ้าเราอ่านไฟล์นามสกุลไฟล์ทั้งหมดเพื่อเช็คความถูกต้อง ถ้าเราเช็คความถูกต้องแล้ว ถ้าเรากด next นะครับ หลังจากกด Next แล้วให้เข้าสู่หน้านี้ทำตามนี้เลยนะครับ
หลังจากที่เรากด next แล้วเราจะต้องรออีกค่อนข้างนานนะครับผม หลังจากเราทำเสร็จแล้วจะเข้าสู่หน้านี้
ให้กดเลือกภาษาที่เราต้องการใช้นะครับ ซึ่งในคลิปเราจะใช้ภาษาของอังกฤษนะครับ หลังจากเลือกภาษาเสร็จแล้วให้ทำการกด Next นะครับ อันนี้จะเป็นการเลือกภาษาของแป้นพิมพ์นะครับ
ให้เราเลือกเป็น ยู เอส นะครับ จากนั้นทำการกด yes
หลังจากกด Yes แล้ว อันนี้ให้เป็นการ add a key นะครับ ซึ่งเราจะไม่ add นะครับ เราจะกด skip นะครับ หลังจากกด skip แล้ว อันนี้จะเป็นการ setting Wi-Fi อินเทอร์เน็ตนะครับ ให้เรากรอก Wi-Fi ได้เลยครับ
หน้านี้จะเป็นหน้า Optimize ของโปรแกรมนะครับผม เพื่อให้โปรแกรมใช้งานได้นะครับ โดยหน้านี้จะเป็นหน้า Desktop พี ซี ของคุณนะครับผม ให้เราพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษหรือว่าตัวเลขนะครับผม ห้ามใช้เป็นฟอนต์อักขระพิเศษนะครับ
หลังจากนั้นให้เราตั้ง เราจะตั้งเป็น พี ซี แล้วกันนะครับ พี ซี วัน หลังจากนั้นให้กด next ครับ หลังจาก Set up เสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นการล็อกอินนะครับ ให้เรากรอกอีเมลของเราไป แล้วก็กด next นะครับ อันนี้ให้กรอกรหัสของเราไป แล้วก็กด Set up มาครับ Check in หลังจากกดแล้วจะขึ้นหน้านี้ครับ Set up a key นะครับ ซึ่งเราอันนี้เป็นหน้า
ที่เราต้องใส่เป็นรหัสของตัวเองนะครับผม เพื่อให้เรานั้นจดจำได้
รอสักครู่นะครับ ลีลาอยู่ อ่า แล้วก็กรอกนะครับ แล้วก็กดโอเคครับ หลังจากกดโอเคแล้ว อันนี้จะเป็นการอนุญาตต่างๆนะครับ เราจะกดอนุญาตทั้งหมดนะครับ ซึ่งเราจะกดอนุญาตทั้งหมด จะขึ้นหน้า Setup ต่างๆของ Windows นะครับ อันนี้จะเป็นการ การดาวน์โหลดแอป และการติดตั้งแอปในหน้า Desktop ครับ ซึ่งเราจะกดแค่บางส่วนนะครับ เราจะกดของตามนี้นะครับ ให้กดอนุญาตครับ ปึ๊บ อันนี้จะเป็นการถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ให้เราสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ หรือจะกด skip ก็ได้นะครับ อันนี้เราจะกด skip นะครับ จะเป็นการ backup ข้อมูลต่างๆจากในมือถือนะครับ ให้เราสแกนได้หรือจะกด skip ก็ได้นะครับ อันนี้เราจะกด skip นะครับ อันนี้จะเป็นการอนุญาตต่างๆของเบราว์เซอร์นะครับ ให้เรา skip อันนี้เราไม่มีของ Microsoft Office ต่างๆนะครับ สำหรับใครที่มีของซื้อแล้วก็กดใส่คีย์ได้เลยครับ แต่ในตัวอย่างนี้ผมไม่มีคีย์ครับ ผมก็กดตามนี้ครับ เมื่อขึ้นหน้านี้ให้ทำการกด next นะครับ ปึ๊บ อันนี้จะเป็นการจอย พี ซี เกมต่างๆครับ ซึ่งเราไม่มีเกมครับ ปึ๊บ
เท่านี้ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการลง Windows แล้วครับผม
ขอบคุณครับ